คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาถอดใบตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าไปเจียระไนให้คมหลังจากที่เราใช้งานมาสักพักแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวน กัลยกรนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาถอดใบตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้านะเพื่อนถอดแล้วก็เจียระไนเนาะ ให้คมนะครับ หลังจากที่เราใช้งานมาสักพักเขาก็จะไม่คมนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเวลาเราจะไปตัดที่ไกลๆเนาะเราก็ต้องเตรียมใบสำรองไปด้วยนะครับเราก็ต้องเจียทั้งสองใบแล้วแล้วค่อยเอาไปเจียนะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็นี่แหละครับ ก็มีบล็อกไว้ขันนะครับ แล้วก็ แจวเบอร์4ตัวนี้ไว้เสียบนะครับ ล็อกเนาะล็อกใบนี้นะครับ ก็มีหินเจียนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม เราก็จะเริ่มจากการที่เราต้องหงายเครื่องตัดหญ้าขึ้นนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลยนะ เราจะได้ถอดง่ายนะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็ล็อกนะครับนี่ครับใช้ประแจล็อกนะล็อกไว้ไม่ให้เขาหมุนนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกนะครับ ตัวนี้เราหมุนออกเราจะหมุนขวานะครับ นี่นะเพื่อนๆหมุนขวาหรือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะถอดออกมาทีละใบนะ นี่ทีละชิ้นส่วนนะครับออกมาเลยนี่ครับตอนนี้ก็คาไว้อย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็จะไปทำการเจียกันนะครับ เรามารู้ถึงความสำคัญของการเจียระไนใบให้คมนะครับ ก็คือความคมเนี่ยจะช่วยได้หลายอย่างนะครับเพื่อนๆหนึ่งก็คือช่วยให้เราตัดได้ง่ายใช่ไหมครับ เราไม่เปลืองแรงนะ ช่วยให้เราไม่เหนื่อยมากครับสองช่วยให้เราประหยัดน้ำมันนะครับเพื่อนๆฉะนั้นก่อนที่เพื่อนจะนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานนะครับ เพื่อนๆต้องทำการเจียระไนใบให้คมทุกครั้งนะครับเพื่อนๆ ปัญหาอีกอย่างที่ผมเจอนะครับเพื่อนๆก็คือเวลาเราได้ใบตัดหญ้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาจะเจียมาข้างเดียวใช่ไหมครับเวลาเราไปใช้งานเนี่ยบอกเลยครับหญ้านี่ยิ่งตัดหญ้าสูงๆอย่างของผมเนี่ยนะคือพันครับชอบพันใบมากนะครับเพื่อนๆฉะนั้นเวลาเราเจียใบนะครับ เราต้องเจียให้คมเขาเท่ากันนะครับ แล้วก็เจียเป็นสี่ด้านเลยนะครับเพื่อนๆเจียแล้วก็พลิกกลับไปกลับมาครับเจียให้คมเท่ากันครับ เวลาเราตัดเวลาเราเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะครับ เราจะทำให้หญ้าเราไม่พันนะครับเพื่อนๆ เครื่องเจียระไนมือที่เพื่อนๆเห็นผมใช้อยู่นี่คือเขาไม่ safety นะครับเพราะว่าเขาไม่มีการ์ดครับเนื่องจากว่าผมใช้งานมานานเนาะการ์ดเขาก็เลยพังนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะใช้งานจริงๆอ่ะคือเราควรจะมีการ์ดนะครับเพื่อเราจะได้ทำงานอย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนใครที่ต้องไปทำงานไกลๆแล้วก็ทำงานทั้งวันนะครับก็ควรจะมีใบสำรองใบหลายๆใบนะครับเพื่อนๆหรือไม่ก็เพื่อนๆก็ต้องเตรียมหินเจียไปนะครับเพื่อจะไปล็อกใส่กับเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ทำการเจียในที่หน้างานเลยก็ได้นะครับ หลังจากที่เราเจียใบเสร็จนะครับเพื่อนเราก็ต้องเอาใบมาประกอบนะครับ โดยวิธีประกอบนะครับ ก็นี่นะครับเอาใบมาใส่นี่นะ เราล็อกไว้นะครับ ก็คือใส่ต้องให้ลงในบ่านะครับเพื่อนๆระวังให้ดีนะครับเนี่ย ถ้าเราใส่ไม่ลงในบ่านี่เวลาเราสะบัดเนี่ยอันนี้แหละครับที่ว่าเป็นเหตุให้แบบว่า ใบตัดนะหลุดออกมา ที่มีข่าวครับใบตัดหญ้าตัดขาคนเนี่ยแหละครับสาเหตุนะ คือต้องระวังเลยนะครับ เราต้อง ให้ลงบ่าครับให้สนิทเนาะแล้วก็ หมุนซ้ายนะครับ หมุนเข้านะเพื่อน หมุนซ้ายนะครับ หรือว่าเรียกอะไรทวนเข็มนาฬิกาเนาะ นี่ครับนี่ ครับถ้าเราหงายใบนี้มันจะทำง่ายครับเนาะ ถ้าเราคว่ำมันทำได้อยู่แต่มันจะทำยากนิดนึงเนาะ เนี่ยก็นี่ครับนี่เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็ หลังจากนี้เราก็เอาไป พลิกกลับเลยครับ เนี่ยหลังจากนี้เราก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ